สวัสดีท่านผู้ชม อีกครั้งนะครับ วันนี้พามาชมอัปเดตผักหวานป่า ยอดสีทองนะครับ อันนี้เป็นอันที่เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วผมทำการโน้มกิ่งครับ ลองมาดูว่าหลังจากผ่านไป 2-3 เดือน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร จะเห็นว่า มันจะเกิดตุ่มตาตรงโค้งๆนะครับ เนี่ยครับมันจะเกิดโค้งๆ และยอดที่โค้งๆก็เห็นเนี่ยนะครับ เห็นว่ามันเป็นยอดที่สูงขึ้น สูงจนมันโค้งลงอีกทีครับ เพราะว่าสูงเกือบเป็นเมตรแล้วครับเนี่ยครับเนี่ย ถ้าดู จากโคนนะครับ จะเห็นว่า นี่ครับ ผ่านไป3 เดือนนะครับ ไวมาก และยอดก็เขียวสมบูรณ์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นกิ่งกระโดงที่ยังโตช้าอยู่นะครับ ช้าแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเส้นเดียว หลังจากที่เราดัดโค้งเสร็จ มันจะเป็นเส้นเดียว แต่ ในกรณีที่ มันโค้งอีกนะครับ เนื่องจากมันสูงมากเนี่ย จะสังเกตว่ามันจะเกิดกิ่งกระโดงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแทรก ตรงเนี้ย ตรงโคนเนี่ย จะสังเกตเห็นตรงที่มือผมชี้นะครับ และไอ้กิ่งนี้ จะเป็นกิ่งกระโดงช่อนะครับ เพราะ ผมใช้ภาษาชาวบ้านมันเป็นช่อ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเส้นเส้นเดียวเหมือนอย่างนี้นะครับ มันเป็นเส้นแล้วมัน เป็นเส้นตั้งสูงขึ้นมาชะลูดอย่างเงี้ยครับ เป็นเมตรนะครับ สูงขึ้นมาเป็นเมตรเลย และนี่จะโตไวมากและเป็นช่อด้วยครับ ไม่ใช่มีกิ่งเดียว เมื่อกิ่งมันสะสมอาหารเป็นกิ่งขาวๆเหมือนอย่างนี้นะครับ เราค่อยหักอีกทีหนึ่ง แต่รวมๆนะครับ เป็นช่อแล้วครับ หลังจากที่เราโน้มกิ่งมา มาดูกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็ทำการ โน้มมันลงมา โดยผมก็ใช้ขวดที่ผมมี แต่หลังจากนั้นสิ่งที่ตามมามันไม่เกิดยอดตรงโค้งเนี่ยนะครับ ตรงที่เราดัดเนี่ย มันจะเกิดกิ่งกระโดงจากก้นมาเลยเนี่ย จะสังเกตนะว่าจากพื้นเลย จากพื้นนะครับ ถ้ายังพอเห็นอยู่เดี๋ยวผม ขยับไปเนี่ยครับ ตรงที่มือผมชี้นะครับ มันจะเป็นกิ่งกระโดงสูงขึ้นมา เป็นกิ่งกระโดงชนิดช่อนะครับ ไม่ใช่กิ่งกระโดงชนิดเส้นนะครับ เป็นเส้นตั้งขึ้นมาแล้วก็มีช่อซ้ายขวาขึ้นมาเลยนะครับ และช่อนี้ก็ยาวมาก อันนี้นะครับจะ ให้ดูนะครับ แล้วมีกิ่งหนึ่งนะครับ ผมก็โน้มเหมือนกัน แต่ทีนี้ผมไปขุดเพื่อพรวนดินตรงล่างนะครับ เพื่อฝังท่อใส่น้ำนะครับ ตรงนี้ท่อเก็บน้ำ ตรงโคนนะครับ จะสังเกตว่า ผมไปสับรากมันนะครับ สับรากปุ๊บผมก็ลูดนี้เลย ลูดใบลูดหักกิ่งออก เพื่อลดการคายน้ำนะครับ แล้วมันก็เกิดกิ่งกระโดงจากตรงพื้นนะครับ สูงขึ้นมา สูงขึ้นมาเลยแน่ๆประมาณเดือนครึ่งครับเร็วมาก สูงประมาณ50เซน โอเคนะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยครับผมขอบคุณครับ